สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนต่อนะครับในคำ7ชนิดนะครับคำ7ชนิดก็จะมีคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษ คำบุพบทคำสันธานและคำอุทานนะครับ เราผ่านไปแล้ว4ชนิดนะครับชนิดนี้นะครับเป็นชนิดที่5นะครับ เป็นชนิดที่5ที่ เราจะต้อง มาเรียนนะครับและก็เรียนรู้กันนะครับให้รู้ว่า คำ7ชนิดนั้น ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ คำบุพบทนะครับเป็นคำชนิดที่5นะครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำความรู้จักกับคำบุพบทกันเลยครับ พร้อมแล้วไป คำบุพบทนะครับ คือคำที่ ทำหน้านะครับคำเอาไว้นำหน้าคำหรือกลุ่มคำเพื่อเชื่อมกับข้อความ ที่อยู่ข้างหน้านะครับ แสดงว่าคำบุพบทจะต้องอยู่ตรงกลาง ข้างหน้าก็เป็นคำ ข้างหลัง เป็นคำหรือข้างหน้าเป็นคำข้างหลังเป็นข้อความนะครับ มีบุพบทไปเชื่อมนะครับ คำที่เป็นคำบุพบทนะครับ ได้แก่คำว่า กับ แก แด ต่อ ที่ ใน เพื่อ ของ จาก โดย ด้วย ตาม เฉพาะ แห่ง สำหรับ จน เมื่อ ภายใน ณ ตั้งแต่ เหนือ บน ใกล้ ไกล ริม กระทั่ง บ้าง เกือบ ราว ตลอด เป็นไงครับ เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ เราจะต้องจำให้ได้นะครับ ซึ่งเราจะจำได้อย่างไรนั้น เราจะต้องรู้จักวิธี ในการ วิเคราะห์นะครับ หรือจำแนกออกมาว่า เราไปเจอคำเหล่านี้นะครับ เจอคำเหล่านี้แล้วนะครับคำเหล่านี้มีคำไหนบ้าง มันเป็นคำบุพบทนะครับซึ่งบางครั้งเราไปเจอ แล้วมันไม่เป็นคำบุพบทก็มีนะครับ มันเป็นคำวิเศษนะครับ รู้กันบ้างไหมเอ่ยนะ แต่ เราจะต้องมีวิธีการ นะครับ โอเค ไปต่อกันเลยครับ เทคนิคนะครับในการจำคำบุพบท นะครับ มีเทคนิคดังนี้นะครับ ถ้าเจอคำว่ากับนะครับ คำว่ากับ แสดงถึง สองฝั่งนะครับคำที่อยู่หน้ากับคำที่อยู่หลังคำว่ากับนั้น มีความเสมอกันหรือ ร่วมกันนะครับหรือร่วมด้วยนะครับร่วมกันด้วยนะครับอย่างเช่น ฉัน กับเธอนะครับ ฉันกับเธอ ฉันนั้น ก็เป็นคำนามนะครับ เธอ ก็เป็นคำนาม ถ้าไม่มี คำใดคำหนึ่งขาดคำใดคำหนึ่งไปนะครับมีเฉพาะฉันกับนี่ครับ คำว่ากับจะไม่ใช่คำบุพบทนะครับ กับเธออย่างนี้ครับคำว่ากับตรงนั้นก็ไม่ใช่คำบุพบท จะต้องมีทั้งฉันกับเธอ พี่กับน้องอย่างนี้นะครับ จะต้องมีสองฝั่ง นะครับ จะต้องมีสองฝั่งนะครับมีทั้งฉัน นะครับ และเธอสองฝั่งมีกับอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ คำว่าแก่ นะครับแก่ จะต้องมีผู้มารับ นะจะต้องมีผู้รับตามมาด้วยนะครับ ฉัน ให้ปากกาแก่เขานี่ครับ ให้ปากกาแก่ ถ้าแก่เฉยๆ คำนี้จะไม่ใช่บุพบทนะครับจะต้องมีคำที่มาเติมนะครับ อย่างเช่นคำว่าเขาครับ หรือคำว่าแด่ก็เช่นกันครับจะต้องมี ผู้รับนะครับจะต้องมีผู้รับเสมอนะครับ มอบดอกไม้แด่เธอนี่ครับ ต้องมีคำว่าเธอมาตามคำว่าแด่นะครับจึงจะเป็นคำบุพบท จำไว้นะครับ หรือ คำว่าที่ นะครับคำว่าที่ก็เป็นคำบุพบทนะครับแต่ถ้าอยู่เพียงลำพังที่ลำพังนี่ไม่ใช่บุพบทนะครับจะต้องมีสถานที่มา ตามมาด้วย มีสถานที่กำกับมาด้วย จึงจะ ทำหน้าที่เป็นคำบุพบทนะครับคำว่าที่เนี่ยนะครับ หรือคำว่าในก็เช่นกันครับถ้ามีเพียงแค่ในอย่างเดียว ไม่ใช่คำบุพบทนะครับ จะกลายเป็นคำวิเศษณ์นะครับ อย่างเช่น ข้างในนี่ครับ บอกตำแหน่งนะครับบอกตำแหน่ง คำว่าในเช่นกันนะครับ แต่ ถ้าบอกว่าข้างในห้อง คำว่าในตัวนั้น จะเป็นคำบุพบทแต่ถ้าบอกว่าอยู่ข้างในแค่นี้ครับ ข้างในคำว่าในตัวนั้นจะไม่ใช่คำบุพบทนะครับ หรือถ้ามีคำว่าของนะครับ จะต้องมี ความเป็นเจ้าของมีคนนะครับ สถานที่ นะครับ มากำกับไว้ข้างหลังด้วย จึงจะเป็นคำบุพบทนะครับ คำว่าด้วยก็เช่นกันนะครับ ด้วยด้วยอะไร ด้วยสิ่งนั้น ด้วยสิ่งนี้นะครับ จะต้องมีบอกด้วย ถ้าด้วยไม่มีอะไรมาตามหลังนะครับ ไม่มีคำนาม ไม่มีคำ ไม่มีกลุ่มคำนะครับ ไม่มีข้อความมาตาม ก็จะไม่ใช่คำบุพบทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำบุพบทต้องนึกถึงสองฝั่งนะครับ ก็คือ คำแล้วก็บุพบท แล้วก็คำ หรือคำ บุพบท แล้วก็ข้อความนะครับ บุพบทเนี่ยมีเอาไว้เพื่อเชื่อมนะครับ ถ้ามีสิ่งเดียวมันก็ไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ จำไว้นะครับ ถ้ามีสิ่งเดียวไม่สามารถเชื่อมได้ จะต้องมีของสองสิ่งนะครับ มาจึงจะเชื่อมกันได้ หรือคำว่าเมื่อก็เช่นกันนะครับ จะต้องมีอุปกรณ์มาตามนะครับ ของสิ่งนั้นสิ่งนี้มาตามนะครับ จึงจะเป็นคำบุพบทครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้ คำบุพบทกันเลยนะครับ วิธีการในการใช้คำบุพบท คำบุพบทต้องใช้นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และนำหน้าคำวิเศษณ์ครับ คำที่อยู่ข้างหลังจะต้องเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์นะครับ บุพบทจะมานำหน้า ในบางครั้งก็สามารถ ละ บุพบทได้ด้วยเช่นกันนะครับ ละในที่นี้หมายถึงไม่กล่าวถึงนะครับ ไม่กล่าวถึงคำนั้น แต่ ถ้าจะให้เต็มมันก็ต้องมีคำบุพบทนะครับ แต่เวลาเราใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในชีวิตจริงบางครั้งเราก็ละคำบุพบทไปนะครับ ถือว่าเข้าใจตรงกัน โดยที่ความหมายของประโยคนั้นก็ยังคงเดิมนะครับ ตัวอย่างเช่น เขาเป็นลูกฉัน เขาเป็นลูกฉัน เป็นไงครับ มีละบุพบทไหมครับ เขาเป็นลูกฉันนะครับ มีละบุพบทตรง จริงๆแล้วจะต้องพูดว่าเขาเป็นลูกของฉัน ละคำว่าของไปนะครับ ละก็คือตัดไป ไม่พูดถึงไม่กล่าวนะครับ แต่ ดูประโยคให้ดีนะครับ เขาเป็นลูกฉันกับเขาเป็นลูกของฉัน มีความหมายยังคงเดิมนะครับประโยคนั้นยังมีความหมายคงเดิม ไม่เปลี่ยนไปนะครับถึงแม้จะมีคำว่าของหรือไม่มีคำว่าของก็ตาม เพราะฉะนั้น เขาเป็นลูก ฉันนะครับเขาเป็นลูกฉัน แสดงว่าประโยคนี้มีคำบุพบทนะครับ แต่ละ ไปนะครับ สังเกตนะครับ เขาเป็นลูกของฉันนะครับเขาเป็นลูกของฉัน จะมีคำว่าลูก และคำว่าฉันโดยมีคำว่าของอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางฉะนั้น นี่เป็นลักษณะการเชื่อม คำกับคำนะครับ คำว่าลูกก็เป็นคำนาม ฉัน ก็เป็นคำนาม นะครับ โอเคไหมครับ น่าจะโอเคนะครับ แสดงว่า เยี่ยมมากเลย ต่อไปครับ ถ้าไม่มีคำนามหรือคำสรรพนามตามหลัง คำนั้นจะเป็นคำวิเศษ ไม่ใช่คำบุพบทแล้วนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าไม่มีคำนามหรือคำสรรพนามตามหลัง คำบุพบทที่เราคิดว่าจะเป็นคำบุพบทนะครับแต่ถ้าไม่มีคำ สรรพนามคำนามตามหลังแสดงว่า คำนั้นไม่ใช่บุพบทแล้ว คำนั้นจะกลายเป็น คำ วิเศษ นะครับ เป็นไงครับ เป็นคำวิเศษนะครับ อย่างไรครับดูตัวอย่างนะครับ บุตร ของนายดำเรียนเก่งมาก บุตรของนายดำเรียนเก่งมาก มีคำว่าบุตรอยู่หน้าคำว่าของนะครับคำว่านายดำเป็นคำนามอยู่ข้างหลังคำว่าของแสดงว่า คำนี้เป็นคำประโยคนี้มีคำบุพบทคือคำว่าของครับ เขาอยู่ในชนบท เห็นไหมครับ เขาอยู่เป็นคำกริยาชนบทเป็นคำนาม มีคำว่าในอยู่หน้าเป็นคำกริยาอยู่หลังเป็นคำบุพบท แสดงว่าคำว่าในเป็นคำบุพบทนะครับ เขาเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ บิดาอยู่หน้าคำว่าแห่งประวัติศาสตร์ตามหลังมา คำว่าแห่งจึงเป็นคำบุพบท มีคำสองฝั่งนะครับ คำบุพบทอยู่ตรงกลางนะครับเขาเลี้ยงนกไว้เพื่อดูเล่น เขาเลี้ยงนกไว้เพื่อดูเล่น คำว่า ดูเป็นคำกริยานะครับ เลี้ยงนกนะครับเป็นคำกริยา มีคำว่าเพื่ออยู่ตรงกลาง คำว่าเพื่อจึงเป็นคำบุพบทครับ ปากกาของฉันอยู่ที่เขานะครับปากกาเป็นคำนามฉันเป็นคำนามมีคำว่าของนะครับคำว่าของก็เป็นคำบุพบทนะครับ อยู่กริยาครับเขาเป็นคำนามคำว่าที่อยู่ตรงกลางนะครับคำว่าที่จึงเป็นคำบุพบท เขาพรวนดินด้วยเสียมนะครับพรวนดินเป็นคำกริยานะครับเสียมเป็นคำนาม มีคำว่าด้วยนะครับคำว่าด้วยจึงเป็นคำ บุพบท โอเค ไปกันต่อเลยครับ แต่เวลาเราจะ วิเคราะห์ว่ามันเป็นคำบุพบทหรือไม่ อย่างที่บอกนะครับจะต้องมีคำนามคำสรรพนามคำกริยาอยู่ หลังนะครับคำบุพบทนั้น แต่ถ้าไม่มี มันจะไม่ใช่คำบุพบทนะครับ ดูเพื่อเปรียบเทียบให้ดีนะครับ ตัวอย่างเช่น เขาอยู่เหนือบ้าน เขาอยู่เหนือบ้านครับ คำว่าอยู่นะครับเป็นคำกริยา คำว่าบ้านเป็นคำนาม คำว่าเหนือจึงเป็นคำบุพบท นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าเหนือเป็นคำบุพบท แต่ถ้า ข้อความบอกว่า เขาอยู่เหนือครับ เขาอยู่เหนือคราวนี้ครับ ไม่มีอะไรมาตามหลังคำว่าเหนือนะครับ เห็นไหม ไม่มีคำใดก็เลยนะครับมาตามหลังคำว่าเหนือ นะเขาอยู่เหนือตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงเขาอยู่ภาคเหนือหรืออยู่ข้างบนอยู่เหนือกว่านะครับ ไม่มีคำมาตามหลังคำว่าเหนือเพราะฉะนั้นคำว่าเหนือจึงไม่ใช่คำบุพบทนะครับเป็นคำวิเศษณ์ เห็นไหมครับ เยี่ยมไหมล่ะครับ คำว่าเขาอยู่บนโต๊ะ เขาอยู่บนโต๊ะอย่างนี้ครับ มีคำว่าโต๊ะตามหลังคำว่าบนนะครับ มีคำว่าอยู่เป็นคำกริยาอยู่หน้าคำว่าบน ลักษณะนี้ครับคำว่าบนจะเป็นคำบุพบท นะครับ ถ้าไม่มี มาตามหลังคำว่าบนครับอย่างเช่นเขาอยู่บน เขาอยู่บนแสดงว่ามีผู้อยู่ล่าง นะครับเขาอยู่บนนะครับคำว่าบนคำนี้ก็เป็นคำวิเศษนะครับเพราะไม่มี คำมาต่อท้ายคำว่าบน ไม่มีคำ มาตาม นะมาตามคำว่าบนนะครับ มีเพียงคำว่าบนแล้วก็โล่งไปเลยนะครับเขาอยู่บนแบบนี้ครับ คำว่าบนในที่นี้ก็จะไม่ได้เป็นคำบุพบทนะครับจะเป็นคำวิเศษนะครับ ฉะนั้นเจอข้อสอบนะครับถ้า เวลาเราจะนับนะครับบางครั้งเขาจะนับให้เราบอกว่า มีคำบุพบทกี่คำนะครับแล้วเขาหลอกเราด้วย ลักษณะแบบนี้นะครับไม่มีคำมาเติมหลัง คำบุพบทนั้นนะครับแล้วเราก็ ไปนับ นะครับ จะจำได้แน่นอนเลยว่ามีคำว่าบนคำว่าเหนือคำว่าใต้คำว่าใน นะครับเห็นคำเหล่านี้เราก็ไปนับเป็นคำบุพบทเลย เราจะผิดทันทีนะครับ จำไว้นะครับ เราจะ ผิดทันทีนะครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างนะครับ อีกนะครับ เขาอยู่ในบ้าน เขาอยู่ในบ้านนะครับ คำว่าใน เป็นคำบุพบทนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า คำว่าในตามมาด้วยคำว่าบ้านไงครับ เห็นไหมครับ คำว่าในตามมาด้วยคำว่าบ้าน เพราะฉะนั้น จึงเป็นคำบุพบท แต่ถ้าไม่มีคำว่าบ้านตามมาล่ะครับเช่น เขาอยู่ในนะครับเขาอยู่ใน คำว่าในในที่นี้ก็จะเป็นคำอะไรเอ่ย คำว่าในในที่นี้ก็จะเป็นคำ วิเศษนะครับวิเศษครับเยี่ยมไปเลยนะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกนะครับ คำว่าในก็จะเป็นคำวิเศษ เขาอยู่ใกล้บ้านครับเขาอยู่ใกล้บ้านสังเกตครับมีหลังคำว่าใกล้ตามมาด้วยคำว่าบ้านครับข้างหน้าคำว่าใกล้คือคำว่าอยู่นะครับ ลักษณะนี้มีคำมาเติมนะครับมีคำมาเติมคำบุพบท เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำบุพบทนะครับคำว่าใกล้ แต่ถ้าไม่มีคำมาต่อท้ายคำว่าใกล้นะครับ เป็นคำ อะไรเอ่ย เป็นคำอะไรเอ่ยครับ เช่นเขาอยู่ใกล้ครับเขาอยู่ใกล้เพียงแค่นั้นครับ คำนี้จะเป็นคำอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมครับ ตอบได้ไหมครับคำนี้เป็นคำอะไรเอ่ย เป็นคำวิเศษครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ คำนี้จะเป็นคำวิเศษเพราะไม่มี คำนาม สรรพนาม หรือคำวิเศษมาต่อท้าย มันอยู่โล่งๆนะครับอยู่โล่งๆถ้าอยู่โล่งๆแบบนี้เขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้แสดงว่าบอกตำแหน่งนะครับบอกตำแหน่งถ้าบอกตำแหน่งก็จะเป็นคำวิเศษทันทีนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของคำวิเศษนะครับพอที่จะ วิเคราะห์ได้นะครับจำแนกได้แล้วนะครับว่าคำวิเศษนั้นทำหน้าที่ในการ เชื่อมนะครับเชื่อมคำนะครับ คำนามคำสรรพนามคำวิเศษนะครับเชื่อมคำกับคำ คำกับข้อความ นะครับ หรือข้อความกับข้อความหรือข้อความกับคำนะครับ ซึ่งคำนั้นจะต้องเป็นคำนามคำสรรพนามคำวิเศษนะครับ สรุปนะครับ คำวิเศษ สามารถอยู่โดดๆก็คืออยู่เพียงลำพังได้นะครับ แต่คำบุพบท ต้องถูก ประกบทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับต้องมีข้างหน้าข้างหลังมาประกบนะครับเพราะว่าคำบุพบทนั้นทำหน้าที่เชื่อมคำ กับคำ นะครับหรือคำกับข้อความนะครับ เป็นไงครับ เราสามารถ แยกนะครับจำแนก คำ บุพบท นะครับคำสันธาน เป็นลักษณะ คล้ายๆนะกับเรื่องต่อไปนะครับ ที่ใช้เชื่อมเหมือนกันก็คือสันธานนะครับแต่วิธีการเชื่อมมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับ แต่บุพบทเชื่อมคำกับคำ คำกับข้อความนะครับ อย่าลืมนะครับจะต้องมี คำมาต่อท้าย ถ้าไม่มีจะกลายเป็นคำวิเศษทันทีนะครับ โอเคครับสำหรับ เรื่องคำบุพบทนะครับ ชนิดของคำ7ชนิดนะครับคำบุพบทชนิดที่5นะครับ ในวันนี้ ครูก็มี มาให้พวกเราได้ เรียนรู้กันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่นะครับในเรื่องต่อไปครับ สำหรับ เรื่องนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ปรบมือให้กับ ทุกคนด้วยนะครับที่ ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี ไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ